สวัสดีครับคุณผู้ชมก็ <laughs> ปีใหม่แล้วเนาะแต่เราก็ต้องหาอะไรใหม่ๆให้คุณผู้ชมดูนะครับผมว่าก็มาพูดคุยกันหน่อยแล้วกันนะครับผมคุณผู้ชมก็ขอบคุณคุณผู้ชมมากเลยนะครับผมที่ติดตามผมมานะครับผมนะผมก็ไม่คิดเหมือนกันว่าคุณผู้ชมจะยังติดตามผมอยู่เนาะในช่วงที่ผมหายไปนี่ก็คือ ผมคิดคอนเทนต์ไม่ออกครับผม <laughs> คือผมเองก็ไม่รู้จะคิดอะไรมาให้คุณผู้ชมดูดีนะครับผมนะผมยอมรับเลยนะผมว่าผมเป็นผู้เล่นคนหนึ่งที่รักและชื่นชอบใน map นี้มากเนาะมันมีความทรงจำมาหลาย ๆ อย่างนะใน map นี้ผมก็เลยยังเล่นอยู่นั่นเองนะครับผมนะแต่ด้วยความที่map มันไม่ค่อยดังนะครับผมไม่ดังเลยจริงๆมัน map มันเป็น map มันตายไปแล้วนะครับผมคุณผู้ชมเลยช่วงอัปเดตก็ไม่ค่อยมีอะไรมีแต่การปรับแบบพวก balance Stand เนาะแล้วก็มีแค่เพิ่ม skin แค่นั้นเองนะครับผมคุณผู้ชมนะสำหรับ map นะครับผมอีเวนต์คริสต์มาสอีเวนต์ฮาโลวีนมันก็เหมือนเดิมนะครับผมไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากขนาดนั้นนะครับผมคุณผู้ชมนะจะค่อยๆทำคลิปไปเรื่อยนะครับผมเนี่ยก็อาจจะ ต้องบอกลา map นี้แล้วครับผมอ่ะก็ยังไม่ได้เลิกเล่นนะครับผมแค่ อาจจะเล่นน้อยลงนั่นเองนะครับผมอ่ะยังมีผมยังรอการอัปเดตอันนี้อยู่เนาะก็คือตัวของ Casey Diamond นั่นเองนะครับผมอ่ะ Casey Diamond Requiem ผมรอการอัปเดตนี้อยู่เนาะ เรื่องแบบนี้ก็คือมันเป็น map หา Stand มา PVP กันฟาร์มเวลซึ่งผมทำทุกอย่างตันหมดแล้วแล้วก็ไม่ได้มีอีเวนต์อะไรเพิ่มมากมายเนาะไม่ได้มีเผ่าใหม่หรืออะไรใหม่ๆนะผม Stand ตัวใหม่นี่ยังไม่มานะครับผมเนี่ยก็เลยยังไม่ได้หยิบอะไรมารีวิวให้คุณผู้ชมดูนะครับผม ก็เลยต้องพักกันไปยาวๆเลยเลยครับผมเนี่ยสำหรับ YBA นะครับผมเนี่ยเป็นอีก map หนึ่งที่ทำให้ผมมีความทรงจำเยอะนะครับผมแล้วผมก็ดังมาจาก map นี้ด้วยนะครับผมก็ขอบคุณผู้ชมมากเลยนะผมที่ ยังดู map ที่ตายไปแล้วนะครับผม เหมือนผมเป็นคนที่ทำให้ map นี้กลับมาดังอีกรอบนึงแต่ก็ไม่ได้ดังขนาดนั้นก็น่าจะเฉพาะกลุ่มนะครับผมนะใช่ไหมนะ คนดูหลายๆคนที่มาเล่นนี่ก็อาจจะเป็นแบบว่าผู้เล่นเก่าแล้วนะครับผมเนี่ยแล้วก็กลับมาเล่นแบบนี้กันนั่นเองนะครับผมในช่วงนี้ก็เราอาจจะต้องหาอะไรใหม่ๆนะผมปีใหม่แล้วนะผมก็ขอให้คุณผู้ชมนะครับผมเจอกับ สิ่งดีๆนะผมเจออะไรเครียดๆหรือสิ่งเลวร้ายเข้ามาในชีวิตนะผมขอให้มันผ่านไปด้วยดีนะครับผมนะอย่าไปเครียดกับมันมากนะผมนะครับผมนะไปเครียดกับมันมากเราจะไม่ดีเอานะครับผมคุณผู้ชมนะก็ขอให้คุณผู้ชมโชคดีนะผมกับปี 2026 นี้นะครับผมนะอาจจะบอกช้าไปหน่อยเนาะเนื่องจาก ปีใหม่คุณผู้ชมก็น่าจะไปเที่ยวกันนะครับผมสำหรับผมก็ไม่ได้ไปไหนอยู่แต่บ้าน <laughs> นอนพักผ่อนนะครับผมนะก็ช่วงนี้หนาวด้วยอย่าลืมดูแลสุขภาพนะครับผมนะ เสียงผมก็อาจจะแปลกๆหน่อยตอนนี้ก็เป็นไข้นิดหน่อยนะครับผมนะโอ้โหอากาศหนาวมากนะครับนอนหลับกันไหมคุณผู้ชม <laughs> ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมอันนี้เราก็อาจจะแบบว่าผม ไม่ได้จริงจังกับ game YBA แล้วนะครับผมนะช่วง skin อะไรพวกนี้ก็ไม่ได้หาแล้วนะผมก็มีแค่นี้แหละนะครับผมรออัปเดตอย่างเดียวนะครับผมสำหรับ YBA ถ้างั้นเราไป map ไหนดี Anti Zombie ไหม <laughs> Anti Zombie นี่เขาเปลี่ยนคนทำแล้วเนาะใช่ไหม นี่ Anti Zombie ครับแรกๆก็มาเล่นอยู่นะครับผมแต่พอหลังๆไปก็รู้สึกว่ามันเหมือนฟาร์มยากไปหน่อยเนาะเล่นยากไปหน่อยเนาะแวะเข้ามาเล่นทีนึงนะครับผมนะแต่พอมันเปลี่ยนคนทำแล้วเอฟเฟกต์อะไรมันดูแบบแข็งไปหน่อยนะครับผมนะคุณผู้ชมไม่ออกเว้ย ออกมาเนี่ยเหลืออีกหน่อยนึงจะหมดแล้วนะครับผมคุณผู้ชมอดใจแป๊บนึงนะครับ โอ้ได้พัดมาพัดมาเล่นยังไงวะเนี่ยไหนๆก็ได้มาแล้วนะครับผมเขาคงสุ่มต่อก็คงไม่ออกหรอกครับเราลองไปลง raid หน่อยละกันเนาะอ่ะก็ไอ้เจ้าอาวุธอันใหม่ที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันเวอร์วังอลังการมากเลยนะครับ โอ้โหพอคนใหม่มาทำก็คือเวอร์ไปเลยนะครับผมเนี่ยเช่นหมัดกาโร่นี่ก็เหมือนกันเนี่ยปกติบอสตัวนี้ตีนานมากเลยนะครับผมเนี่ยแต่ถ้าคุณผู้ชมมีแคมปัสหรือไอ้เจ้าดาบ candy ที่ผมมีอยู่เนี่ยก็คือแป๊บเดียวนะครับผมเนี่ย เดี๋ยวมาดูวันนี้ก่อนไอ้เจ้าพัดนี่ทำอะไรได้ โอ้ตีอย่างนี้ damage เท่าไหร่ damage 17นะครับผมไม่ได้แรงมากเท่าไหร่นะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวเราดู skill นะครับหลบ <laughs> แซดนะครับผม นี่ไม่เห็นโดนเลยวะ หลบหลบหลบ X ครับ นี่ก็ damage ไม่ได้แรงมากนะครับผมนี่ ลำอ๋อ damage หลักร้อยนะครับผมเนี่ยพัดก็ damage ได้เท่านี้นะครับแต่ดูไอ้เจ้าหมอนี่นะครับผมไอ้เจ้าดาบ candy เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมดูก็การตีปกติมันตีเร็วมากนะครับผมเป็นดาบใหญ่ที่ตีเร็วมากนะครับเนี่ยก็ damage ไม่ได้เวอร์มากอะไรขนาดนั้นมันเวอร์ที่ skill ดูครับ นี่โอ้โหดู โอ้โห เลือดบอสนี่คือลดไปเยอะแล้ว skill cooldown เร็วด้วยนะครับผมนี่มีแค่2 skill แต่ skill cooldown เร็วมากนะครับ เปิดเกาะแบบฟาดไป ตีไปแล้วก็ฟาดฟาดฟาดนะครับผมเนี่ย จ้วงไป จ้วงไปแต่บอสจะตายแล้วเห็นไหม คือโอ้โห skill เวอร์มาก นี่ไงเรียบร้อยเลย หาอาวุธดีๆก็สุ่มอันล่างๆนะครับผมอันนี้ก็จะเหมือนเป็นอัปเดตอะไรไม่รู้นะครับผมนะวันที่เท่าไหร่เนี่ย18ใช่ไหมนะครับผมเวลาประมาณนี้เวลาตี 1ใช่ไหม วันอาทิตย์ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมนะ ก็นะครับผมเนี่ยไออาวุธตรงเนี้ยเนี่ยไอพวกเนี้ยมันอาจจะยัง damage ไม่เวอร์แต่ถ้าเป็นระดับไอเนี้ยขึ้นไปเนี่ยเลยนี้ขึ้นไปแล้วก็ไอพวกเนี้ยมันจะเวอร์แล้วนะครับผม damage หมื่นสองหมื่นอะไรอย่างนี้เลยนะก็จะเหมือนประมาณแบบ game พังเลยนะครับผม <laughs> ความสมดุล game พังไปแล้วนะครับผมนะประมาณนั้นสำหรับเจ้าตัวฮันตี้ซอมบี้นี่ครับผมthe forge ดีกว่านะครับผมนะ นี่เลย the forge จริงผมก็เล่นอยู่นะครับผมนะตอนนี้ก็เล่นฟาร์มไป เวล200แล้วครับผมนะ แต่ว่า คนเลิกเล่นกันไปหมดเลยเนื่องจากไล่หายากหน่อยเดี๋ยวเขาจะปรับมานะผมก็มีการันตีในการ craft เกาะ craft อะไรแล้วนะครับผมก็ต้องรอกันquest บาง quest ผมก็ทำไม่เสร็จหรอกนะครับ โดยเฉพาะไอ้ quest ที่ต้องเข้าไปในถ้ำแดงต้องไปตีหาไอ้จ้องหัวใจเนี่ยเอาไปส่งให้อีกานะครับผมเนี่ย quest เปิดถ้ำแดงก็ต้องหาอีกาเนาะตอนแรกมันจะยืนอยู่ฝั่งนู้นเนาะซึ่งผมไม่ได้ทำคลิปก็คือเล่นเล่นไปเฉยๆนะผมก็ตอนแรกก็ไม่ได้คิดจะทำแล้วตอนแรกก็คิดว่าจะเลิกเล่นนะครับผมเนี่ยแต่ก็ต้องรอดูอีกทีเนาะเขาจะปรับมาให้มันมีการันตีตอนตีดาบตีเกราะอย่างนี้ก็น่าจะน่าสนใจอยู่นะครับผมคุณผู้ชมนะก็รอดูกันนะครับผมนะ เจ้า quest อีกาเนี่ยมันเราต้องไปรับเนาะ ตอนทำแรกๆมันก็จะแบบง่ายอยู่เนาะ พอมาข้างในถ้ำเนี่ยไอ้ quest อีกาเนี่ยด้านล่างนี้นะครับผม เอามาส่งให้มันในนี้นะแต่โอ้โหมันส่งยากมากนะผมเนื่องจาก quest เนี่ยมันให้หาเนี่ยไอ้เจ้าตัวหัวใจนะครับผมซึ่งมันออกแค่หินในถ้ำนี้เท่านั้นแล้วมันก็ขุดยากด้วยนะครับผมคุณผู้ชมอันนี้คลิปเดียวนี่รวมทุก map เลย <laughs> พาไปมั่วเลยนะครับผมเนี่ยมันต้องเป็นเจ้าหินตัวนี้นะครับผมไม่ก็อันนี้นั่นสองอันนี้แหละอันไหนสักอันนึงนะครับผมเนี่ยแล้วก็มาส่งที่อีกาตัวนี้นะครับผมเราก็จะสามารถตีกางเกงของเจ้าตัวเป็นของ กักได้นะครับผมเนี่ยแต่ละคนแจกทรงแจกสูตรมาจริงๆผมก็ได้ไอ้นี่มาแล้วนะไอ้ดาบนี่แต่ว่ามันตีหลุด rate อะมันก็เลยได้เป็นอันนี้แทนก็เลยลองทำมาใช้ดูมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อันนี้ดีกว่าอีกนะครับผมนะ ผมได้กากันตัวมานั่นแหละนะครับผมนะที่เห็นเนี่ย กากันตัวนะครับแต่ว่าเอาไปตีดาบแล้วมันหลุด rate ได้มาเป็นอันนี้โอ้โห 15% หลุด rate มาเป็นอันนี้โอ้โหแย่มากครับผม <laughs> คือโอ้โหเข้าใจเลยแหละนะครับผมทำไมคนถึงเลิกเล่นกันนะผมมันหลุด rate แย่มากนะครับผมโอ้โหใส่แร่ไปตั้งเยอะแต่ทำไมมันให้อันที่มันแบบเปอร์เซ็นต์น้อยมาให้เราอะไรอย่างงี้ก็คือแบบงงแดกเลยนะครับผมคุณผู้ชมไปคนเดียวเลย solo let's go boy ไปครับดื่มยา ยุบมาเลย เฮ้ยโดดหลบโอ้ยโดดหลบไม่ทันเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยชุบปุ๊บหลบก่อนหลบก่อนโอเคแทงแทงแทงเฮ้ยชุบปุ๊บหลบโอเคสามอันนี้หลบก่อนปึ๊บ ปึ๊บหมดแล้วอ่ะตี ทีนี้ลองยืนวัดนี่ยืนวัดได้ไหมอันนี้ก่อนยังไม่ได้ตีบวกนะผมอยากรู้ว่ายืนวัดได้ไหม ลองดูก่อน อุ้ยเลือดเยอะอู้ปกติโดนต่อยนี่ผมครึ่งหลอดแล้วนะได้อยู่ได้อยู่ อุ้ยเอ้ยแต่ครึ่งแล้วเว้ยแต่ครึ่งหลอดแล้วอุ้ยเอ้าไม่เป็นไรเรากินยาเลือด ยึบ อุ้ยโดนหลบ ก็เหมือนจะไม่ไหวนะอาจจะต้องตีบวกเกาะก่อนเนาะ คือเลือดเยอะแต่ว่า defense เราน้อยนะครับผมนะ อาจจะต้องใส่รูนดูดเลือดมาอีกอันนึงเนาะเพื่อให้เลือดเรามันเด้งสู้กับโกเลมได้นั่นเองนะครับเฮ้ยหลบนะ ตีตีตีโอ้ยโอ้มันตีทีเดียว stun เลยนะครับ <laughs> บ้าไปแล้วโกเลม เฮ้ยตัวหลบเร็วไปเฮ้ยแต่ไม่เป็นไรผมอึดเฮ้ยเฮ้ยอ้าวโดนเช่อีกรอบ <laughs> เรียบร้อยเลยเฮ้ยได้หัวใจโกเลมมาแล้ว โอเค ผมสามารถเปิด pickaxe แดงได้แล้วโอ้โหกว่าจะได้ <laughs> กี่ที่สุดก็ได้โอ้แต่อยากได้ rune เวล2มากกว่านะ <laughs> แบบดูดเลือดเวล2อะไรอย่างงี้ไม่รู้มีหรือเปล่านะครับโอเค แต่ถ้ามีก็อดนะครับไป โอเคครับผมเรียบร้อย ผมสามารถซื้อ2 ล้านกว่าโอเควิ่งกลับเลย โอ้โห แต่ก็ปลด quest แล้วนะครับผมโอ้โหกว่าจะตีโกเลมได้นะครับผมแบบนี้ก็เอาไว้รออัปเดตแล้วกันเดี๋ยวเราค่อยมาเล่นกันนะครับ เดี๋ยวก็จะมีบอสตัวใหม่แล้วก็ถ้ำใต้น้ำซึ่งมันก็ต้องทำ quest อีกเลยนะครับผมถึงจะไปถ้ำนั้นได้ ขอแค่อย่าให้มันใช้ pickaxe แดงก็พอเพราะยังซื้อไม่ได้ <laughs> ซื้อได้แค่ pickaxe กันนี้โอ้โห เอาละไป map ใหม่กันดีกว่าไม่ใช่ map อื่นนะครับไป map fisch นี่ map fisch เอามาพาคุณผู้ชมเข้าไปดูหน่อยแล้วกันเอา fisch นี่เลย map fisch ที่มาเล่นสักพักแล้วนี่ครับผม <laughs> จริงๆก็เล่นนานๆอยู่นะเวล600นะครับผมนะแล้วก็ใช้เบ็ดไทฮาร์ดคือเบ็ดไทฮาร์ดนี่มันทำได้ตั้งแต่เวล100เลยนะครับผมนะ เวล100แล้วก็ไปทำได้เลยนะซึ่งมันก็ทำยากอยู่เนาะถ้าไม่ใช้ macro นี่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับผมยากมาก นะครับแล้วก็ต้องไป ในช่วงคริสต์มาสผมแลกหินนี้มันให้ไอเบ็ดนี้มาเนาะมันก็มาตกหาไอเจ้าตัว cosmic นะครับผมแต่ cosmic หมดแล้ว <laughs> หมดเกลี้ยงแล้ว <laughs> เอ้ยมันใช่ cosmic ป่าวะแต่มันชื่อว่าอะไรนะแบบนึงนะมันเป็นกลุ่มไม่มีแล้วนะครับหมดตัวแล้วนี่ครับผม มันเป็นของที่มันตกได้นั่นแหละนะครับผมเนี่ย อันนี้จะเป็น cosmic เนี่ยครับผมเนี่ยต้องใช้แร่นี้ด้วยนะต้องใช้จากเบ็ดแรกนะครับ ไอเบ็ดแรกทำก็คือเบ็ดอันนี้นะครับผม enchant 2 buff นี้นะครับผมแล้วก็ไปตก พอทำ quest มันจะให้เหยื่อเมกาโลดอนมาด้วย ซึ่งผมใช้ไปหมดแล้วใช่ไหมใช่ใช้ไปหมดแล้วนะครับผม100 อันนะครับผมก็ตกเมกาโลดอนขึ้นได้โดยเบ็ดนี้นั่นเองเนาะเบ็ดเริ่มต้นนั่นแหละนะครับผม ทำยากอยู่นะไอเบ็ดนี้นะครับแต่ทำได้ตั้งแต่เวล100เลยนะครับผมนะ แล้วก็มันมี buff โหดมาก็เป็น buff ไอเจ้าตัวของไอ้นี่เนาะ เฮอร์คิวลิสกับเปปเปอร์มินนั่นเองเนาะตกปลาเรียกว่าเถื่อนเลยนะครับผม กินฟรีนะครับผม skin นี้ โอเค speed แบบขึ้นเร็วมาก แต่ปลาก็ดิ้นดิ้นไม่หยุดเลยแต่ถ้าโดนเปปเปอร์มินผมแทงก็คือเรียบร้อยนะครับผม นี่ตกขึ้นง่ายนะถ้ามันติดฟันปลาบ่อยๆนะครับเยี่ยมยอดไปเลย เอาล่ะในดูร้านค้าในสุดมีอะไรขายเสร็จปุ๊บเราจะไปอิง game กันนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะสำหรับ map fisch มีประมาณนี้ แต่ส่วนใหญ่ไอ้ map fisch ผมเล่นจริงจังที่ มิกุนะครับผมเนี่ยรหัสมิกุแค่นี้จริงๆมีอัปเดตเบ็ดใหม่มาแต่ผมไม่ค่อยอยากทำเท่าไหร่เนาะจริงได้ไทฮาร์ดมาก็โอเคแล้วเดี๋ยวเราก็หาปลาอะไรมาใส่อควาเรียมกันนั่นเองเนาะ ช่วงแอดมินนะครับผมนะ ช่วงแอดมินก็ตกขึ้นมาได้เยอะอยู่นะ อันนี้เป็นวาฬในตัวของคริสต์มาสนั่นเองเนาะซึ่งเอาออกไปแล้วใช่ไหมใช่มันอยู่ตรงนี้นะครับผมไปไม่ได้แล้วนั่นเองนะครับ รองเท้าก็ไม่ได้ทำก็ไม่ทำหรอก <laughs> แค่นี้แหละนะครับผม เอาละต่อไปก็มีอีก quest หนึ่งที่เล็งไว้ก็จะเป็น quest ของไทฮาร์ดนะครับผมคือเราจะเล่นอันนี้ ไม่ใช่อันนี้เป็น skin นะ skin ขาวก็เป็นอันนี้ก็จะเท่เลยนะเฟี้ยวฟ้าวเลยเป็น skin แรก ครับ นี่ โอ้เบ็ดมันดูไม่ค่อยสวยนะผมแต่ความสามารถมันโกงมากเลยนะ <laughs> เอาละ อันไหนวะนี่อันนี้ที่ผมพูดถึงนะครับผมนี่จะมาทำอันนี้ ก็คือตกให้มันได้สถานะไทฮาร์ดแล้วก็เอามาขายนั่นเองเนาะให้มันครบ10,000ตัวใช่ไหม10,000ตัว โอ้ย ก็เอาไปค่อยทำทีหลังนะได้ 7,000 ละ7,000 กว่านะครับผม เดี๋ยวก็ได้แล้วไทฮาร์ดสีทองนะครับผมก็รูปร่างมันมีเอฟเฟกต์อะไรเปลี่ยนแค่มันเป็นสีทองแค่นั้นแหละ <laughs> แบบยิ่งหนานะครับ เราจะเป็นคนดีหรือจะเป็น toxic man ดี <laughs> ปีใหม่แล้วเราก็ต้องเป็นคนใหม่ใช่ไหม toxic man นะครับ นี่เข้ามาแล้วนะอิง game นั่นเอง login ก่อนนะครับผมนี่ นะครับ รับไม่ได้อ๋อต้องเล่นก่อนแมตช์หนึ่งถึงจะรับได้โอเคได้เลยโอ้โหคลิปนี้ก็ยาวๆนะครับผมคุณผู้ชมนะ <laughs> คลิปนี้ก็ยาวๆเลยนะครับโอ้โหโทษฐานที่ผมหายไปนานนะผมก็อัดคลิปยาวลงให้คุณผู้ชมดูเลยนะครับ ก็มีพวก emote อะไรใหม่มานะครับ มีท่าของคริสต์มาสนะครับผมแล้วก็มีอีเวนต์ตรงนี้นะครับผมที่เราจะต้องหาเจ้าตัวของตกแต่งมาใส่เนาะตอนนี้ผมเหลือแค่ดาวแล้วนะครับผมดาวเอามาติดข้างบนนั่นเองเนาะ เอาละตาแรกเราเล่นเป็นคนก่อนดีไหมคุณผู้ชมเนี่ยผมเอา bandage มาด้วยอ่ะเดี๋ยวเราไปเล่นเป็นคนก่อนแล้วกันเนาะก็มันมีเจ้าตัวสะพานใหม่มาเนาะเป็น จากสายรุ้งนะครับผมนะถ้าคนเล่นอิงกันเขาก็น่าจะเล่นกันไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปเล่นกันนะครับ เดี๋ยวลองโซโล่ให้ดูนะถ้าโซโล่ได้แล้วก็มันมีไอ้นี่มาด้วยก็เรียกว่าดีเลยนะครับผม เราไม่จำเป็นต้องที่1ก็ได้แล้วนะครับผมเราสามารถเก็บตั้งเอามาซื้อเจ้าตัวของนี่ได้นะครับผมนี่แล้วก็ซื้อได้เป็น low guard low power นั่นเองเนาะอันนี้มันก็รีแล้วนะครับผมก็จะเล่นไปเรื่อยเนี่ยผมก็ใกล้ได้พลังแล้วนั่นเองเนาะเหลืออีก9ครั้งนั่นเองโอ้โหถ้าผมแลกในวันนี้เนี่ยถ้าผมแลกเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันมาแลกได้สูงสุด20คือถ้าผมแลก9ครั้งคือผมได้ไอ้นี่เลยเนาะความสามารถระดับนี่เลยนะ mythical นะครับผมก็ไม่ว่าจะเป็น Jumper The Doctor Lightning God Stop Time นะครับผม Vampire อะไรก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> นะครับมีQuicksilver แล้วก็มีเจ้าตัวของ สลับที่นะครับผมโทโดนะครับผมความสามารถโทโดนะครับผมเนี่ย เรียกได้ว่าสุดยอดไปเลยนะครับผม แต่คนส่วนใหญ่เขาน่าจะได้วิ่งเร็วกันดูซิว่าผมจะได้พลังอะไรแต่อาจจะทำไม่ถึงนะครับผมก็เดี๋ยวมาเล่นให้คุณผู้ชมดูเดี๋ยวได้พลังอะไรก็เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าแล้วกันเนาะปีใหม่แล้วเราก็ต้องพาคุณผู้ชมมาเจออะไรใหม่ๆแต่ถ้า YBA มีอัปเดตผมก็จะพาคุณผู้ชมกลับเข้าไปเล่น YBA กันอีกรอบนึงครับผมนะ <laughs> โอเคเอาละเดี๋ยวรอเข้าแมปแล้วก็ไปลุยกันเลยนะครับคุณผู้ชมเปิดมาครับมีการ์ด1 2อู้การ์ด4คนโอเค จำนวนเฮ้ยมีแต่คนเป็นหมอไป โอ้ ไปดิ บั๊กมาเลยนะบั๊กอะไรวะเนี่ย เฮ้ยนั่นแน่ ครับ บั๊กอะไรวะ quest ได้ไหมเนี่ย ได้อยู่โอเค <laughs> มันบั๊กอะไรวะ โอเค ครับ เฮ้ย เกือบโอเคได้อยู่ แล้วคนนั้นน่ะ เฮ้ยแต่เพลงผมเสร็จนะเอาอะไรวะ บั๊กอะไรอะคือเขาตายไปแล้วเหรอ ใช่ไหมโอ้โห แต่มันบั๊กอะนะครับ เอาว่าเราจะเล่นแค่นี้หรือว่าเราจะเล่นฮีโร่ ฮีโร่มาแล้วไปกันเถอะ ไอ้ปลาหิมะแล้วเราปั้นหิมะนี่ปั้นหิมะก้อนเล็ก ปลาเลยเอาปลาไม่โดน <laughs> ปลาไงกับเราเนี่ยปั้นก้อนใหญ่นี่เรา ก้อนใหญ่ก้อนใหญ่ก้อนใหญ่ นี่ก้อนใหญ่ โอ้ เฮ้ยไปอีกเม็ดนึงนี่ไง ปั้นลูกบอลได้ก็ปั้นมา ทำอะไร ว้าไม่โดน ไปนู่นเลยนี่ไง เรียบร้อย โอ้โห ผ่านไปทีสุดท้ายพอดีนะผม easy เลย <laughs> easy เลย อ่ะมาจะได้ โมนาลิซาไหมล่ะโมนาลิซาโชว์ไปเลยดิเบิร์ด <laughs> โอ้ ก็ไม่ได้หรอกนะผมเพราะโอกาสออกมันก็ยากอะ 0.1% นี่ก็ผมเนี่ยใครมันจะดวงดีเบอร์นั้นใช่ไหม เป็นไงได้ Star Platinum นะครับเป็นเหมือนทุกคลิปเลยนะครับผม Star Platinum เนี่ย มีใครได้โมนาไหมก็ไม่มีนะครับผม โมนาออกยากจะตายนะครับ ครับชิง จิ้มค้างพอเพราะว่าผมมีไฟแช็ก จิ้มค้าง จิ้มค้างพอ พลังกับไฟแช็กครับ เรียบร้อยเสร็จ <laughs> สามคลิกพอ ไฟแช็กมันดีมากนะครับผมซื้อแล้วใช้ได้ตลอดเลย แบบไม่ได้ใช้ Robux นะมันสามารถเก็บตังค์ซื้อได้เนาะประมาณ 2.5B นะครับผมประมาณนั้นโอเค มาละ ไอ้ด่านนี้แหละนะครับผมนะที่จะลดประชากรคนได้แบบเยอะแยะเลยนะครับผมเพราะว่า มันเป็นด่านที่เรียกได้ว่า คัดคนดีๆนี่เองเอ้าผมมัวแต่พูดลื่นเลยเหมือนกันล่ะ <laughs> ตกเลยอ่ะวิ่งใหม่นะครับกี่ทีม3ทีมเหรอโอ้โหให้4ทีมได้ไหมผมจะไปอยู่ตรงนี้ไปอยู่คนเดียว <laughs> อยากเล่นคนเดียวอยาก solo man อะไรอย่างงี้ คนนี้5แล้วเหลือตรงนี้ตรงนั้นอีก5มันจะมีทีมหนึ่งได้4นะครับ เพราะมันเป็น8เนาะ มันเป็น18คนนะทีมหนึ่งได้8ป่ะ อ่ะได้อยู่กับทีมใครเนาะแล้วได้เล่นตำแหน่งไหนแต่ส่วนใหญ่ตำแหน่งสุดท้ายน่าจะเล่นยากนะ ไป โอเคได้เล่นตำแหน่งสุดท้ายก็ภาวนาให้คุณผู้ชมพวกนี้เขา ผ่านกันให้ได้นะครับ ดูสิเทคเดียวผ่านไหม โอ้เทคเดียวผ่านเลยเว้ยเก่งเก่งเก่ง อ่ะอันนี้โยนหินนะครับผมอ่ะไปเหมือนในหนังเลยนะครับผมนะดูโยนได้ไหม โซโลแมน เล็งอยู่นะครับผมโซโลแมนตอนนี้ โหเล็งนานมากครับโซโลแมนคุง ยังไงหินอยู่ข้างหน้าเอาออกเกมไปแล้วครับผมโซโลแมน โอ้โหเอาจนได้เว้ยบอทเขาป่าจนโดนเว้ย อ่ะมาเก็บครับผมมาดู มันจะถึงตาผมเล่นไหมเนี่ย <laughs> อาจจะโดนยิงหัวก่อนนะครับ ด่าน5แล้วเว้ยโหเร็วมากนะครับ ไปคนนี้เทคเดียวผ่านเราน่าจะได้เล่นอยู่นะครับ ผ่านไหมคนนี้เรียบร้อยไปแล้ว ขอให้คนช่วยแล้วนะครับผมจังหวะนี้ เวลาเหลือเท่าไหร่ โอ้โห ไม่ทันครับผมนะ <laughs> เราน่าจะตายหมดแน่เลยในเวลาเหลือแค่นี้นะครับ ไม่ทันหรอก 39 วิทันไหมเนี่ยเรา spacebar ครับผม เฮ้ย โอ้โห fail ลองให้ตรงขาเราแล้วกด spacebar นะผมทันไหมเนาะเรา ฮึบ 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 ฮึบโอ้โห ฮึบ ฮึบโอ้โหอีกรอบเดียวแท้ๆไม่ทันเว้ย ฮึบ ฮึบโอ้โหอีกรอบเดียวเอง โอเค เออ ไอ้นั้นมันกระเด็นไปไกลนะครับผม <laughs> เตะไม่โดนเอาล่ะเป็นไงกันบ้างครับผมคุณผู้ชมประมาณนี้นะครับผมนะ รับไป จริงมันมีอีกแบบหนึ่งนะอยากพาคุณผู้ชมไปดูเป็นแบบ อะไรนะ Chainsaw Man นะครับผมเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าแล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็ดูกันยาวๆนะผมโอ้โหพาคุณผู้ชมไปหลายแมปเลยเนี่ย